สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้อยู่ใน GTA V ใช่ป่าวะ
อ๋อ
ครับผมก็
ใช่ใช่
วันนี้เราจะมาเล่น Deadline กัน มีสี่คนมีใครบ้างครับผมขอเสียงหน่อย
ฮัลโหล
ใครอะฮัลโหลใครอะ
ทำไมกูต้องสีน้ำเงินด้วยเนี่ยอยากสีเขียวอ่ะ
ผม
เกมแลกกันเปล่ามันแลกกันได้ปะวะ
อ้าวมัน แล้ว แล้วผมสีอะไรอ่ะสีเหลืองอ่ะ
วันนี้มี DPNINE
สีเขียวสีเขียว
มีก๊อฟสะเดาแล้วก็CryVeryVeryครับขาดไม่ได้จริงๆ
อ๋อเหรอ
เบลลี่
ผมอยากได้สีส้มไม่มีเหรอ
อยากได้สีฟ้า
แลกกันนะเออเออนี่ไงแลกกันโอ้โหไม่สีกับสีชมพูกดเลยดิ้นเลย
พี่ชอบสีอะไรอะ
มันเปลี่ยนสีไม่ได้
พี่ไปไม่กด
ได้
ready ไวๆเลย
ไวๆเลย
มาม่า
เลยสักหนึ่งดอกนะ
เกมเคยเลยแล้วมีสะเก็ดออกมาด้วยป่ะ
ไม่เคยอะ
นั่น ถ้าทางจะแสบคอ
<laughs> ตืดตืดตืด
โอ้ย ปวดหูว่ะ
เกมเคยเล่นเปล่าไม่
ไม่
เออเคยเล่นเปล่า
เคยนี่หว่า
เคยอ่ะมันคืออะไรอันเนี่ย
เกมจำเกมที่เราเล่นบนบนนี้ได้ไหมไอ
คนไหนอะ
เขาเรียกว่าอะไรวะใน
บน
บน
ตึกซี อี โออ่ะ
อ้ากูว่าถึงกูก็ตายเลย
ไม่ทำอะไรอุ้ย
อ่ะ
ขับรถตัดหน้า เห็นเส้นข้างหลังปะ
ขับรถตัดใต้กันอ่ะ
เออไม่บอก
เออ เฮ้ย
ไม่รู้อ่ะ
เอ้ย
ไอ้เหี้ย
เอากูตายเลย ขับชน
เฮ้ยเอ้ย เฮ้ยสีเขียวใครวะฮัลโหล
เดี๋ยวไว้เกม
แล้วจะเกิดใหม่ยังไงอะ
กลับมันก็เกิด เฮ้ย
ไอ้แม่ไม่อยู่
ตายไปตุ้ม
เล่นไงวะ เล่นไงวะ
ชนชนของเต็งก็พังนะ อืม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 เออ
โอ้
ไอสัตว์
งงว่ะ
เกมเห็นเส้นข้าง
คือยังไง
นี่ไงตอนขับแล้วมันจะมีเส้นตามตูดใช่ไหมเกม
หลังปะ อ่า
เออห้าม
ทำยังไงก็ได้ให้ให้คนอื่นให้คนอื่นมาชน
อ๋อ
เอาพี่กอล์ฟชนชนไปเอ้ย
เส้นเรา เออนั่นแหละ
สรุปกูโง่เองกูขับชนของตัวเอง
ไอ้ไฟไอ้ชั่วไอ้เบรกเบรก
ไอ้กูลงไปด้วย เบียร์มึงไม่มึงต้องโดนดิ
พี่โดนแล้ว
เอ้ามันไม่โดนวะ
พี่ก๊อฟลาก่อน พี่ก๊อฟ ตึ้ม The Flash
อ่าโดนแรนกูเจอของพี่บอย
ไปมึงตาย
โอ้รถความ
เบียร์แบ่งของให้
อะไร
รู้สึกว่าขับอะไรจะไม่ค่อยรุ่ง
กูหน่อย เออให้กูหน่อย โอ้ไม่เอาก็แจะ
เออพี่ก๊อฟพี่ก๊อฟพี่ก๊อฟ
อือหนึ่งดอก
อือ
ไอ้ไป
อือยังไงไปยังไง
อะไร
ไปยังไง
อะไรอะไรไอ้เหี้ยดอก เบียร์
เกมเกมยังไงเกม
ไอเบียร์เก่งมันไปวอร์มาครับผมเนี่ยมัน
พี่ก๊อฟ พี่ก๊อฟ พี่ก๊อฟอ๋อ
มันไปวอร์มาแล้วต้องโอ้ยต้องได้ เกม เกมไม่ต้องพีอย่างนี้
ตายห่า เกมมันสีเขียวเกมมันอยู่นู่น
เฮ้ยใครนำวะ ได้สอง
John Wickz นำวะไอ้กูนำนี่ว่ะ
มึงนำ
ก๊อฟพี่ก๊อฟยังไงพี่ก๊อฟ
เฮ้ยเอ้ยเอ้าพี่ก๊อฟไม่ตายเหรอ
เฮ้ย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 ไปตายพอดีพี่ก๊อฟตาย
ไอ้ไอ้อู้หูไอ้ DPNINE
ตายรัวๆเลยเนี่ย
เกมมึงตายเกมมึงตาย
I love you เลย
อุ้ย
ไอ้เบี้ย ทำไมมึงแรงจังวะ
killstreak วะ
เบียร์มันจังไรปะ
เก็บในตาก่อนเอ้ยชิบหายมีคนเก็บไปแล้ว เป็นชมพูนี่ของใครวะเนี่ย
กูแม่งกูแม่งเยอะมาก กูไม่รู้จะไปทางไหน
พี่ก๊อฟ
เบียร์มึงต้องตาย
ไปมึงต้องตายแล้วนะไป
ไอเบียร์เป็นสีม่วงใช่ไหมโอเค
ชิบหายแล้ว
ไป
เฮ้ยกูรอดกูรอด
เออมันต้องลุมเบียร์เว้ยมันต้องลุมเบียร์
เฮ้ยเบียร์เฮ้ยกูรอดเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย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 ้
เอาแล วไอ้ม่วง ไอ้ม่วง ไอ้มะม่วง
เฮ้ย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 
ไอ้ม่วง
เก็บเฮ้ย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 เลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยังไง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 ไม่ได้แดกไม่ได้แดกกูหรอกไม่ได้แดกกูหรอกไอ้สัสเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูรอดกูรอด
เอาเอา ไอ้มะม่วง ไอ้มะม่วงไอ้ เอาเชี่ยกูโดนเลย
กูโดนโดนของกู ไอ้ไฟ
แม่งขี้โกง
เบียร์ทำไมมึง
จะฆ่ากู
ทำไมมึงดีใจอย่างนั้นวะ
ไอ้เหี้ยโคตรสะใจ
ก๊อฟ ขอปาดหน่อย
เฮ้ยเฮ้ยมีเดอะแฟตตรงนั้น
เออ
เออ
ไปเก็บไปเก็บเฮ้ยเฮ้ยสีเขียวสีเขียวสีเขียว
เอาละ
ก๊อฟพี่ก๊อฟยังไงพี่ก๊อฟเอ
เกม
เนี่ยมันกด
อ
โอ้ย
รถปัดหน้าไม่ทันวะ
เกมพี่ขอแจ๊ะหน่อยเกมอยู่ของตัว
เออ
เออเกมมันเงียบเงียบว่ะ
เกมมันซุ่ม
เนี่ยมันซุ่มโปก
งงงงเดี๋ยวดิ
อ๋ออ๋อมันยังงงอยู่
เกมพี่ขอ
มันอะไรมีมีสองรอบ
คือผม
พี่ขอแจ๊ะหน่อย
ผมงงสีผมกับสีสีใครที่เหมือนกับของผมอ่ะผมดูไม่ออก
ไม่มีเลย
เกมเอาง่ายๆคืออย่าชนอย่าชน
เลยอ่ะ
เอออย่าชนเลยชนของเตงก็ไม่ได้
เลยเพราะว่าของตัวเองก็โดน
อ๋ออุ้ยนั่นไงโดน
เอาเฮ้ยเฮ้ยสีชมพูเออมาจากไหนเนี่ย
โดนของตัวเอง
จบพี่ต้องอ้า ทำไมผมกากจังวะ ไม่ได้ละไม่ได้ละเดี๋ยวคนดูเบื่อ
เกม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 
มานี่มานี่
ชน
มานี่
มันเป็นสีชมพู
สีชมพูด้วย
ดูดูดู
ฆ่ากู เฮ้ยโอ้โหโอ้โหเอ้ยเอ้ยเอ้ยกู
ไอ้ชั่วไอ้เขียวมึงยังอุตส่าห์เลี้ยวเข้ามากู
ไอ้ยี่บิมไม่โดนเหรอวะ
กูยังกูยัง
อีกกูเบรกแล้ว
กูยังกระพริบอยู่ไอ้เชี่ย
โอ้โห
เกมไม่
โคตรโกง กูตายแล้วตายอีกเนี่ย อีกจอบ
นิดเดียวเบรกเบรกมือได้แบบ
เออ
เกม
ไม่ไป
อ้าวมึงหมุนแล้วนะเกม
ตายมึงตายเกมตาย
เอ้ากูนึกว่ากูได้กระโดดกูพุ่งชนเลย
ตาย อืออือเกมเกม เอากูตาย รถติด
ยอยอสิเพนยอ อ้าวไอเบียร์ชนะ
ชนะ
ไม่ได้
แม่งขี้โกงอ่ะขับรถจนคล่องแล้วพี่ไม่มีรถทีให้ขับ
เบียร์กูจะไปตัดต่อให้กูชนะ
ไอ้สัส
อยากเปลี่ยนสีอะผมมันมีสีอะไรบ้างนะในเกมเนี้ย
เนี่ยมีมีแค่นี้ละเกม
สีอะไรบ้างล่ะ
สีน้ำเงินสีเขียวสีชมพู
เกมจะดูออกไหมเนี่ย
แล้วก็อะไรอีกสีหนึ่ง
ไอ้สีสีอะไรวะไอ้มึงสีอะไรอ่ะ
สีส้ม
เออนี่ไงส้ม
เออนั่นแหละไอ้เขียวกับส้มอ่ะผมดูไม่รู้เรื่อง
เอาชิบหายละ
ออกล่าออกล่า
จอบจอบยังไงพี่กอบยัง
แม่งเอ้ย
โอ้
ไง
โหโอ้โหโอ้โหโอ้โหเกม ไอ้ไปนี่หว่า
เกมอะไรเบียร์เกมอะไร
ไอ้เชี่ย
เฮ้ยไอ้เขียวมาไอ้เขียวมาเขียว เดี๋ยวว่าไงชุดใหญ่ไฟกระพริบ
ไอเกม
ต้องไปดักหน้า
โอ้โหแถวนี้
เฮ้ยมันเลี้ยวกลับมันเลี้ยวกลับมันรู้มันรู้มันรู้
อุ้ย
กอมันโหล
ฮัลโหลว่าไงจ๊ะ
โอ้เลี้ยวกลับเลย เกม
ยังไงยัง
เอ้า
ดู
ไง
ดู
มาจากไหนวะ
นี่แน่ชนต่อ
เอ้าเกมฆ่าตัวตาย
ไอเบียร์มึงมาจากไหนอะ
กู The Flash
I'm the Flash the Booster อะไร
I am the Flash
เออชน มันต้องสวนกันแล้วเบียร์มา
เฮ้ยจิดจิดจิด
เบียร์
จิดจิดจิด
เอ้ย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 ไม่ได้แดก มึงต้องบอกกับกูแล้ว
ไงไปยังไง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 
ไอ้เหี้ย กูเลี้ยวไม่ทัน
เรียกว่าตัดหน้าสันดานคนไทย
โอ้โหไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูเป่านกหวีดหรอกไอ้ เบียร์มันเก็บของโดดแล้วกูต้องโดดมั่ง
ไม่ได้แดกกูหรอกทีนี้มีกระโดด โอ้ยสีส้มกันเต็มเลยเอ้า
อุ้ย
อุ้ยพี่ก๊อฟพี่ต้องโดนผมแล้ว
อีกก็
กูเลี้ยวกลับอีก
พี่เลี้ยวกลับ วาย
หายแล้วชิบหายแล้วกูติดของตัวเองติดหางตัวเองโอ้เสียกระโดดฟรีเอาไปไป
กู เอ้ยไอ้
ไปยังไงไป
ไอ้กูกระโดด
ไอ้เหี้ยมันมีกระโดด
เฮ้ยรอบนี้พี่ก๊อฟมาเหนือเว้ย
เอาไปมึงก็มาฝั่งนี้ไม่ได้ดิไป
กูไม่ไปไง
โดนไปเยอะแล้ว
อ้าว
เอามึงแล้ว
เฮ้ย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 สีสีชมพูใครวะ
เฮ้ย
พี่ก๊อฟยังไงพี่ก๊อฟ
เฮ้ย
รถเอียตกตก
ไปตั้ม
เอ้ย
ขอบ
เฮ้ยทำไมมันชนกูอะ
เกมอีกคันหนึ่งเอ้ยเอ้ยมันรอดมันรอดมันรอด เกม
เอ้ย
สีชมพูสีชมพูตัดหน้าตัดหน้าเกม ตายแต่มึงเกมตายตาย มันรอดยังไงวะ ไปตาย
เฮ้ยเบรกไม่ทัน
สีชมพูนี่ของใครวะ
ไอเบียร์มึงฆ่ากูแปดรอบแล้วนะ ทำไมกูกากทำไมเวลากูอ่านแล้วกูกากมากเลย พี่ก๊อฟยา
ว่าไงจ๊ะ
ปั๊ม ไป เฮ้ยของใครเนี่ยโอ้พี่ก๊อฟ อุ้ย
เกมทำลายเกม
ยังกระพริบอยู่ยังกระพริบอยู่
เกมทำลายเกม
อื
อุ้ย
เกมทำลายเกม
อ
เฮ้ยไอเบียร์มันตัดหน้าเว้ยเบียร์มันรอตัดหน้า
อะไรวะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเชี่ย
เบียร์เอาไอ้ ไอ้เหี้ยเลยของ
อุตส่าห์ตัดหน้าอย่างดี
อุ้ย ชิบหาย
ไปมันเลยของเว้ย
รอบนี้ฆ่าใครไม่ได้เลย
มาแล้วเว้ย
เฮ้ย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 หยุดเวลาหยุดเวลา
เฮ้ยใครใช้ใครใช้
ให้หยุดเวลา
ตูม
เออ
โอ้โห
โคตรโคตรทำลายสมาธิไอ้ไอ้หยุดเวลาเนี่ย
ใช้เองใช้เองตายเอง
เฮ้ย ฮัลโหลเฮ้ย
ฮัลโหลฮัลโหล
ไอ้ยี่ก็กระโดดแล้วนะ
กระโดดไม่พ้น
อะไรวะ
หาเกมหน่อยเกม
ไอเบียร์มันไอเบียร์มันหก
เฮ้ย
ฮันแลนด์แฟช
แล้ว
อุ้ย
เฮ้ยกูตกได้
อ้าว
อ้าวตกกันหมด ต้องบาดหน้ากันหน่อยแล้ว
สีเขียวใครวะ สีเขียวใคร
เกมมัน
ยังไง double kill ไอ้เชี่ย
ต้องบาด หน้ากันหน่อยเลย
มัน double kill
ต้องปาดหน้ากันหน่อยแล้วจังหวะนี้
เหี้ยเอ้ย
กอล์ฟว่าไง
ไอ้เชี่ยเบรกสุดมือแล้ว
เบรกสุดมือ
พี่กำคัดดิพี่กำคัด
เกม เกมเกม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกมเชี่ย
ไอ้เกมไข่แตกแล้วเว้ย
เกมแม่ง
ฮัลโหลเบียร์
ไปอุ้ยอุ้ยอุ้ยกูกระพริบอยู่กูกระพริบอยู่
ไอ้ยังไม่ยังกระพริบอยู่
ไอ้มันลากสีส้ม
อ่ะเบียร์ฮัลโหล
ชิบหายแล้ว
มาวะมาวะตานี้มาวะ
รอบนี้กูตายเยอะจังวะ
ตานี้มาวะเฮ้ยพี่กอล์ฟพี่ผมติด
ตายมึงตาย
กูติด
ไอ้เชี่ยเกมโอ
เอ
กูวน
อ
้ย
กูวนของตัวเองกูวน
เฮ้ยเวลาจะหมดแล้ว เวลาจะหมดแล้ว
ปื้อ
กูชนะ
จะหมดแล้ว
อ้าวไอ้เหี้ย
ไข่ฆ่าตัวตาย
กำลังหัวเราะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เกม
เลย
เกม
พ้นพ้นไปดิเส้น
เกม
พี่อย่าให้เบียร์มันคิว
ทำไมเกมรอดวะ
เกมไปเชี่ยกูเปิดในตัดเข้าเส้นไป
เบียร์ เออไม่ไป
เฮ้ยเอาเอาเอาอีกเล่นอีกเล่นอีก
เล่นอีกเล่นอีก
เล่นอีก
เสมอเสมอโธ่ใครได้ใครชนะได้สองก่อนชนะ
โอ้โห
เล่นอีก
เล่นอีก
ยังต่อยังต่อก็ต่อไงยังไม่มีใครได้สองยังไม่มีใคร
เล่นอีก ต่อ
ต่อ
ได้ต่อ
อ๋อ
ต้องมีใครได้สองก่อนตอนนี้พี่หนึ่งเบียร์หนึ่ง
อืม
ที่เหลือศูนย์
<laughs>
อ่ามา
เร็วๆดิวะโอ้โหช้าเดี๋ยวนี้
รอบสาม โอ้โห
ชอบไหม
ไปเอายัง
สนุก
ยัง
อื
เอา
ม
ในตัดก่อนเอาในตัดมา
ไม่มันอยู่ไกลจังว่าในตัดเนี่ย
เอาในตัดมา
ว้าย
โอ้ ไปทำน้องทำไมไปทำน้องทำไมทำน้องทำไม
เบียร์ยาเบียร์ยาไอ้กูเลย
ทำน้องทำไม ไปเอาเราลงไปไหนแล้วมึงนะ
อุ้ยลง
กูแต่จะฆ่ามึงแล้วกูก็ตายเอง
แม่งโคตรโคตรลงทุนนี่ ก็กระโดดกระโดดลงเลย
เอ้ยตายแล้วมันไม่ได้คิวด้วยนี่หว่าเนี่ยตายเอ้า
เอ้า
กู
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยอ๋อตายแล้วคิวรถอ๋ออ๋อรู้แล้วรู้แล้ว
อ๋อโอเคอย่าตายเยอะ ยังไม่มีใครได้คิวเลยนี่หว่า
นั่นไง พี่ก๊อฟ
เหี้ย
เดี๋ยวกูต้องได้ของ
สีเขียวของใครวะยาวยาวไปบนพ้นก่อนดีไหม
ได้ของ กูต้องได้ของ
เฮ้ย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 
บายบาย
อือ
อะไรพี่ก๊อฟอะไร
ไอ้เหี้ยกูติดลบติดลบไปเนี่ยอ๋อไม่ติดลบ
ไม่ติดไม่ติด
อ้าว
เอาพี่ก๊อฟ
ไอ้ Game เบียด มันจะมาเบียด ตกตึกเลย
เบียร์มัน เก็บเปิดไฟเลี้ยวเหรอ
เปิดกันเลยเว้ย
อุ้ย
Game
เฮ้ยเฮ้ยไปไปไอ้เชี่ย
เบียร์ลง เปิดไฟเลี้ยวเหรอ
เบียร์อยากให้พี่ไปชนะ
สองแล้วเว้ยเพิ่งสองเองเฮ้ยไอ้เบียร์มันจำได้ใช่
เออ ไอ้เชี่ยกูยังกระพริบอยู่เลย
กูอยู่เนี่ยกูรอเนี่ย
อืมพี่ก๊อฟลาก่อน เอ้ยพี่ก๊อฟรอดเฉยเลย
เบียร์ยาของกู
ไอ้เชี่ยเอ้ยเก็บไม่ทัน
ของอุ้ย double kill double kill
มันฆ่าเรียบเลยว่ารอบนี้
ของกู
Game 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 ต้องชนะไม่ได้ไม่งั้นเดี๋ยว Game จบนะ
เออ
เชีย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  Game Game
เดี๋ยว
เริ่มระแวงละ Game Game ยังไง Game Game Game
ฮัลโหล
กูเบรกกูเบรกไอ้เชี่ยลงหมดเลย
เหยียดกู
เชี่ยยังศูนย์อยู่เลยอ่ะ
จอบไม่ทันละกอบเอาไปละเฮ้ยเบียร์ฮัลโหล
เฮ้ยใครหยุดเวลาวะ
เอ้า ใครมาอยู่เวลาแถวนี้
อย่าหยุดเวลาไว้
เวลาเฮ้ยเบียร์ฮัลโหล
อยู่ที่เธอ
อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยกูลืมเห็นสีชมพูกูลืมเห็นสีชมพู
พี่ก๊อฟ เออ ยังไม่ได้คิวใครเลย
เบียร์มึงอะได้แต่ว่า เดี๋ยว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 ทำไม ทำไมสีม่วง
สีชมพูมาจากไหนเนี่ยหนึ่งคิวแล้ว
กระโดดใหญ่นะเบียร์มึงทำน้องกู
สองนาที
เฮ้ย มึงทำพี่ก๊อฟเหรอ เอาละ
พี่ก๊อฟลาก่อน
อื อ โอ้ยเบียร์
รีเวนคิว
กูเลี้ยวไม่ทัน
โอ้ย
ดับเบิลคิว
หลบหลบของพี่ไปโดนของเบียร์
เบียร์
เบียร์ยาเบียร์ของพี่ก๊อฟอยู่ข้างล่างกู
เบียร์แม่งจังไร
ตัดตั้ม
ทำไมเป็นเด็กเกียร์อย่างนี้
เอาคอมพีซูไซ
อืม อืม
เฮ้ยเบียร์มันห้าแล้ว Game
อือหกแล้ว
แล้วมันเอามันหกอ่ะมันหกอ่ะ
ไอ้ ไอ้เงย
หุ้ย
อือ หกแล้วเว้ยมา
เฮ้ยเข้ากันว่าอย่างนี้มันมีเสมอ
เบียร์อย่าเฮียเบียร์เบียร์
งี้
กูไม่
เสมอเสมอ
กูไม่ไปหรอกไอเบียร์มีของไงนะ
กูก็ใช้ไปแล้ว
แน่ใจ กู
พี่ก๊อฟเออเจ็ด
โกงที่หมาย
ไปยังไงไปยังไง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 เกมเอา
เฮ้ย เอ้ยชนชน เอา เอา
อื
เกมไป
ม
เฮ้ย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 หลบหลบหลบเดี๋ยวหลบ
ฟรีคิวไว้ พี่กอล์ฟ
เดี๋ยวหลบเออ
เบียร์ไม่กวนตีนไม่ขับรถ
เบรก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 ไว้เบรกไว้เบรกไว้
เบียร์เบียร์
เฮ้ยมันต้องมาแย่งในตัดกันแน่เลยต้องมาแย่งในตัดกันแน่เลยชิบหายแล้วเลี้ยวหลบก่อน
เฮ้ย
play safe
อ่ากูได้ของเฉยเลย
ได้อะไรกับไป เอ้ยไอ้ไปไอ้กูตกไอ้สัส
รถละมึงรถละ
ไอ้เหี้ย เหลืออะไรเหลือเจ็ดชิบหายแล้ว
ไปมาพี่มา
เบียร์โล
ลงไปซะมึง
กูละ
เฮ้ยกูลงด้วยชิบหาย ไอ้เหี้ยแล้วใครชนะเนี่ย
เอ้ย sudden death ว่ะ
ใครชนะวะ
ไอ้เหี้ยกูลอส
กูก็ lost
อ้าว
พี่กอฟ
เอาใครชนะวะเนี่ยเสมอ
กอฟเหรอ
ใช่เหรอ
เอาเกมเกมมาหนึ่งเฉยเลย
อ้าว
อ้าว
อ้าว เกมมากไหนวะ
อ้าว
เกมมา
ผม
มันได้หนึ่งเฉยเลย
เอองงไม่รู้อ่ะ
สงสัยเราคะแนนเท่ากันแล้วมันตัดสิทธิ์เรามั้งไป
เออแล้วก็ตัดสิน
ไอ้
เกี่ยวด้วยวะ
เออ
แม่งเอ้ยแม่งไม่น่าตกลงตามไปไปแม่งเลย ลุงงี้ค่อยๆเบรกดีกว่าเดี๋ยวมันระเบิดเส้นมันก็หาย
ไม่
เสียขับลงตามมัน
เรียตามกูมา follow me bro
Follow me follow me follow me
ไม่ใช่นั่น following
เอาเลย
มามา
สาม สองหนึ่ง ไปแล้วต้องไปแย่งในตาก่อนอย่างแรก
เอาในตัดกูมา เบียร์กูต้องได
อืม อ้ืม
ไม่ทัน ไม่ ต้องเอาแล้วต้องเอาแล้วต้องเอาแล้วเจอ
อืมอืม
เออ
อือหือ
สีชมพูไปแล้ว
สีชมพู
หายแล้วชิบหายแล้วชิบหายแล้วชิบหายแล้ว
เอาแล้ว ต้องเอาแล้วต้องเอาแล้วต้องเอาเลย
ชิบหายแล้ว
พี่กับยัง
เอา เอ้ยทำไมไม่ตายวะพี่ก๊อฟ ก๊อฟทำไมไม่ตาย
พี่ก๊อฟโคตรโกงอ่ะไม่ตายได้ไงวะ
พี่ก๊อฟทำไมไม่ตาย พี่ก๊อฟ
กูเจ็บ
พี่ก๊อฟ
ฮัลโหล
ไอ้ไปก็ได้ไอ้ไปก็ได้ไอ้ไปก็ได้ปึ้มไปมึงตายนะมึงมึงตายมึงตายกูไม่ตายกูไม่ตายกูไม่ตาย
ไอ้เจ๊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  มึงตายสิมึงมึงต้อง มึงต้องตายมึงต้องตายไอ้เหี้ยเขียวใครวะ
เดี๋ยว
มึงเขียวไอ้เหี้ย
เดี๋ยวกูเบียดกูเบียด
เกม วางพิษพี่ ไอ้กอฟอะไร กูของ
เอาเลี้ยวหลบเฉยเลย
เอา
เอาใครตายเอ้า
เอาฆ่าตายตาย
ใครตาย ไอ้สัสไป
เอ้ยเฮ้ย เมื่อกี้หน้าเบรกแล้วบอก
เก็บกระโดดก่อนเก็บกระโดดก่อนพี่ก๊อฟยังไงพี่ก๊อฟ กระโดดได้ <laughs> กระโดดลงไปพ้น
อือหนึ่งดอกได้สองแล้ว
เอา
ใครแม่งจังไร
ใช่ใช่
โอ้รอบ
พี่ก๊อฟพี่ต้องตายแล้ว
โอ้
ไอ้จั่ว
double kill เลยวะ เฮ้ยเฮ้ยไปไป
เบียร์ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย วาย
มองมองหาเหยื่อกัน มองหาเหยื่อกัน
เกมมันตั้งใจจัด เกมเริ่มหัวร้อน เกมเกมข้างหลังเกมมีคนตามอ่ะเกม
เฮ้ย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 
เกมดูข้างหลังดิเกมสีชมพูวิ่งตามอยู่
เกมลาก่อน ลาก่อนเฮ้ยสีชมพู
<laughs>
โคตรเหนื่อย
ใคร
พี่ก๊อฟยังไงก๊อฟยังไง ไป
จบ อะไรอะไร
เกมมันขึ้นชั้นสองเกมขึ้นชั้นสอง ลงมาเกม
พี่ก๊อฟพี่ก๊อฟพี่ต้องตายแล้ว
ลงมา ลงมา
ทำไมพี่ไม่ตาย
เฮ้ยมันโดดเฉยเลย เก็บในตาก่อนแป๊บนึง
สีเขียวมันเก็บของโอ้ยเดี๋ยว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 
พี่ก๊อฟมารอบนี้สี่
ของเขาเถื่อนเว้ย
เกมเกม
เอ้า
ไอหยุดเวลากู
อย่า
สโลว์แล้วตาย
ใครหยุดเวลา ไอ้เฮียไม่ได้ใครสักคนเลยเซ็ง
ไอเบียร์มันห้าต้องคายเบียร์
ไปตายกันดิ
ยืดหล่นไอ้สัส
ไอเบียร์มันได้ของ
แล้วถ้าชนะได้แหละ
ชนะก็ ไม่ได้อะไร
ไอ้ ขับอะไรของกูเนี่ย
เกมเกมเกม
จั่ว
สามสี่คนทำอะไรกันตรงนู้นวะน่ะ
เอา เอาเกมเอาเกม
เออ
ชิบหายละเกมลาก่อน มันเป็นระเบิดวะมันเป็นเฮ้ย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 พี่ก๊อฟพี่ก๊อฟพี่ก๊อฟ
แม่งขับไม่ทัน
เฮ้ยเอ้ยไอ้เหี้ยโดนได้ไงวะ
ไป
กูกระโดดแล้วนะ
กระโดดไม่พ้น
ไม่กระโดดชนมึงอ่ะ
พี่ก๊อฟ
เออไปด้วยกัน เฮ้ยเกมมันมีกระโดดไว้เบียร์เยอะ
เกมมีกระโดดนะ
เออ
เกมมีกระโดดนะเกม
เออ
เฮ้ยเฮ้ยหัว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 เกือบ ไม่ไปทางนั้นเราไปแม่งอยู่กูกูรู้
หุ้ย
อืม
เบียร์ เบียร์
เออแม่งตัดหน้าไอ้สัสเลวเปิดไฟเลี้ยวไหมไม่เปิด
ไม่เปิด
อุ้ย
อะไรเบียร์อะไรอะไรอะไร
อือหือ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 กู
เอ้ยขับเพลินขับ
play safe ก่อนเอ้ย
ขับเพลินลืมดู
เอ้ย
เอาอีกแล้ว ไอ้เส้นเส้นเนี่ย
อืม
เอ้ากูลืมดู
อือ
กูมัวแต่มองเกม กูลืมดูมึง
อยู่ข้างหลังกันหมดเลย ต้องอ้อม อย่างนี้อย่างนี้ไอ้ชิบหายละอุ้ยเกือบ
อย่างนี้ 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 จบอีกแล้ว
โอ้โหเรียบร้อย
ว่ากูกูเพกกูโดนกูเป็นเป็นไก่เลยนะ
เกมอย่าทำอย่างนั้นเกมกูเลี้ยวกลับ
ไอ้เกมไม่กระโดด
โอ้แม่งบินเลย <laughs> บินโคตรสูง
ติดขอบไม่กระโดด
เฮ้ย
เพื่อนเป็นอะไรบนวะเนี่ย
ไม่โผล่มาจากมุมตึก
เกมสกิลไม่เกมเออโผล่จากมุมตึก
เกมไม่โผล่
เฮ้ยพี่ก๊อฟพี่ก๊อฟเฮ้ยกระโดดกระโดดเฉยเลย
เกมไม่โผล่มุมตึกยี่โคตรจังไรเลยอยู่ก็โผล่
แม่งนิดเดียวเอง
ยี่สะดุ้งเลย
เย่ชนะ
เมื่อกี้กูไม่เห็นมันบินไปอยู่เว้ยแล้วสักพักแม่งโผล่มุมตึกกูสะดุ้ง
ได้สามหมื่นหก
สำหรับเกมแรกเปียมันชนะไปนะครับผม
ฮัลโหล
จะน่ารักไปไหนเนี่ยอยากได้สีน้ำเงินน่ะ